เห็นนั่นเบาไปนาไอ้มานบ่จันเออนอกนี่กับไปน้ำบอมึงโต๊ะเลยไปดีไปลุงก่อนไปไปดีนี่คือนั้องแต่เลี้ยงดูแลเนาะสองน้อยตัวไรกเชฟตัวไรกเชฟตัวไรกเชฟ Ừ. Bởi thế đã chốt clip rồi đấy bà Chốt con nốt à. Nè mưa còn một Thả cái này đấy Bởi nhung mình nhân mùa hứng Xem ừ. ừ. bài đi <laughs> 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 ừ. ừ. Hãy สู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะมามองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะจากสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกนึงพบกกับช่อง YouTube ของเราเองสายใจกันนาะอีกเพลงเนาะอีคือเก่าเพิ่เติมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่ทางบ้านทางเฮือนของอ่าน้องตุ๊กน้องเตน้องติ๊กน้องมิกนี่แหละพี่น้องเนาะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนกันซือพี่น้องอ่าพอมีคลิปลงพี่น้องช่วงนี้ก็ยามฟ้ายามฝนเนาะเพียงเนาะเฮ็ดให้เฮ็ดนาด้พี่น้องเฮาก็ยามถ่ายคลิป เอฟซี FC ได้เบิงได้ชมกันจังไดกับพี่นนองผิดพลาดกันใดก็ต้องกับขอโทษขออภัยน้ำเอฟซีรายพี่น้องเลยอย่างไีก็ปกกไ, FC, ไ,ไ,กไปเบิงไปชมกันเพีองเนาะเฮ้ยอก้งงนงอู้อูอโอ้อก,ออกอั้่แบบนี้แจ๊คแต่งแต่งหน่อยแกหยอกกันแบบนี้แจบบ๊คอันไหน ใช่ปะใช่คือบอกไปตลาดน้ำพอออนนี้นเน็กฮือได้ได้กินข่าอยู่บ่อปไปคุณนะไปเดินเลยฮะ ได้กินอยู่หาบางเนี้ยนองเพลงนะนองเอาให้นองเพลงโอเคไปไปไปเออไปตลาดเม่เม่เจ้าไปตลาดเหยกินเก๊บอะไรโอ้เหน่นแท้กินกิน Ô ờ, pha bunny kín. Ay, Tóc. ăn bài đi. Bàn gắn lại, bàn gắn. Bobo ló, bó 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 bơ bó này bó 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 ปิดไหมมามาว่าปิดหายเลยมันสีอะไรห้าดังอีเลยนะเอาเว<อ><ะ>ียงไหเาไแข่งฝน,นมเมมน็กน้อยพี่น้องก็มาเลยมายั่งน้องให้บ่เบ่อย่างมาคนี่ตาเปียกใช่ตัวพืชตัวคนไปตากฮะเป็นยังไงไปาาตากน้ำนแล้วก็ไปตากน้ำนบอกเจ้าเจ้าเดินน้ำฝนเจ้าน้อยไขย่เด้อเอาตาเมินกันจังผ้าตาเมินขึ้นหนี่ คนโตใส่กับตาแดงแล้วเนาะแม่นจะไปเฮ็ดเด้อวันนี้เด้อโน้ยแต่พายืนเาเด่นน้ำพนเอ้ยน้องเม่นน้องใครมุกพาน้องไปเล่นไปบ่แต่ละมือนะบ่เล่นทางนุงหมานพาน้องเล่นทางถนนเด้อรถใหญ่หลายใช่ไรถเด่นไวใช่ไเจ้าจะออกพากันออกทางได้เด้อย่านเด้อดละเด้อ ไปนั่นน้ามูอืมเด็กอีกไปนั่นเฮ้ยี้แหนแ่อดได้หังจากหน่อยเขวเหียนเป็นจะหักเลยมงหน่แยเขวนะมีแต่แขวเม้งค่ะเล็กน้อยเนี่ยอย่าคู่ค้นใน้คำกินขนมลายเมนเหมกินกินกินอืมอมเวอ่างเงี้มเงี้มดด้วยข้าไปไหนม

นางไปบ่ตานุ่มนี่ยาก,กินได้บ่หน,นุ่มยาได้ยังอย,ยูยอ่กินได้เบิดเนาะมีกินก็กินบ่มีกินได้ก็ยาเนาะขม้น่มีกินมี่สียง,งย่งงเรนแล้วนะเป็นดึกแชมเขา

เนาะแมนน้องกัน้องเช้ากินเท่านั้เจ้าหัวไปไไปกินเห็นป่าจากน้ำพื้นเจ้าได้ใ่กินเหมูกินเห็นมูคือมากินเหอนเจ้าขอเจอกินต้กินตน่านนนนาเามน่เลงมาเยกบมุ้ย เบิ <yap> no. ่งเดิมเดิมเฮียเดิมบันนี้เด้อเฮียบันนี้บ่ได้กินไดรบ้านบ่มีผู้ชื่อหายไรบ่มีเงินไดรชื่อเองชื่อเป็นนายเจ้าน่ะฮะชื่อเป็นอยู่บ่เออที่แรกพี่น้องเหงายังน้อยอดิยังมาจักยังงอมแงมพากินยังก็กินกินข้าวนี่ว่าจะไปเด่นใช้ ราย2กินกินบดนอมาวันเนอะ<ม>อเผื่อความอยู่รดกินข้าว4 <laughs> ปีเพิ่นวะ4ปีกับ7เ,เดือน4หาปีเลยนเนอนะปกตินี่กับข้าวหงเฮียนน่ะได้สำนึกทำไมาคืออันนั้นข้าวบวงเฮียนเป็นหน้านี่น<ม>ขา้ปปขาวบวงเขา,ขา,ขาเป็นอันเป็นบวอก,กอไก่ เป็นคนบ้าไปเฮียนปักซีไปเหี้ยปากซีเออไปน้ำไผ่ปักซีนะ่ะไปกระติกนี่โบไปว่าไป,ไป,ไป,ไปอยูอย่น้ำตุกไปว่า,ปาไปอนยะู่น้ำตุกไปอยู่น้ำเพาะยาเลยยาไปว่ายาไปเลยเออคือไม่มียาไปเนาะบ่ได้ไปทางใดห,หรอกคุณเจ้านะ่ะคอยเบิ่งทักไรสิอยู่นี่ได้นี่กับพ่อกระยังนี่ไปนอนคุ่นเลย ไปนอนพุ no ่นเลยบ่ง่ายเลยเออย่ายเฮือนเลยเฮือนตัวนี้ได้ะฮะพายูเฮือนตัวนี้หมูมี่พายูอืมเอาแล้วบาทนี่เฮือนตัวนี้หมูมี่พายูน่าอยู่ดิอยู่เฮือนหลังเก่าอยู่แล้วเนาะอยู่นี่แด้อนอนตรงตุ๊กเนาะ ยู่นี่ก็มีห้งเยียนคือกันขออยู่ชายกับคอแค่ห้องเฮียนอืมอือย่าเด่นหลายโทรศัพท์จังหน่อยมันเพล่ด้วยยากแล้วบ้านมันมีผู้ชื่อให้แล้วบ้านปันคอยเนี่ยมาชื่อเองมามาปันคอยหน่อยก้อนหนึ่งมาชื่อเองเจ้าเงินอยู่ใช้สื่อบ้านี หาเงินชื้อหาในใช้เงินเนาะหาในใช้เงินน่ะล่ะฮะฮะเบิงเบิงวาปิดไงปิดไดบอกเบิงความไงเบิงความเลยมันบ่ความตชมนี้มันบ่ความใั่อืองงงงเงี้ยเงี่นหองเนาะหังยังดีแต่ว่า มาอยู่พี่แต่มันมันใกล้มันใกล้หนึ่งใกล้ใกล้คน้นใกล้อย่างขนแนะพี่น้องเนาะมันหลายถ้าว่าอยู่แมนอยู่นุ้นสันนะ่ะมันเป็นบ้านหลังเดียวอยู่นอกพูดคำไปเด่นับไปเด่นอยู่ทางทิมปลาอ้อยเบื้องนั่นอีกเนาะเพก่นในทางนั้นปลาปกติกัเห็นจุเพ่นแต่น,อน้อยพี่น้องเห็นน้อง,นองๆนี่เลน่นนำทาง Uh, Bạn này nó Chè nè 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 nào nè nào nè nói cả bớt nè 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 Mưa nè mưa nè nằm nè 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 mưa nè nè mưa

กินนันเดียวกินเดียวกินชเนเายยเทียวอันเทียวไข่อยู่เลยเทียวอันเทียวไข่อยู่บาทนี่บ่ห่อ,หอนั่นนั่นเนาะจังนอนกระเบิดแล้วนี่คนทำเนาะปิดคอมมิทแน่นอนกินน้องเลยน้องปิ๊กน้องมิกเปิดเผยบ่หวานนะคอมมิท Đó. Ừ. Nhanh Cà kê Cà Cà phải? Không wow. thế à, thôi. Ừ, phải là nó cũng <laughs> <laughs> <nói gy relie> <laughs> <laughs>

จะหน่อยแม่เตนตอดได้ยังเหลือแม่นึงนะยังเหลือแม่นึ่งนะอูดแต่มันบบเบิสเจ้าคนน้สิตอดเจ้าคนน้เนาะอยกันแบบนี้สองนยนี่ครับ นี่แหะกหอมแงมมีกินกับกินบ่มีแล้วก็ยาบ่กง่ายชาโนวบนเนาะเมื่อกีอ้อบอุ่นนะมีพ่อมีแม่มีพ่อมีแม่แล้วเขาอยู่เป็นครอบครัวเนาะเลน่อยวันนี้เยาดูไปรอดละล็แบบนี้มนะาอืม เกินนมเนาะแม่แช่บ่ลูกแช่บ่เอ่อหิวข่ามาจากจังกินเจ้าว่าไ่ได้กินมาจากข่าเยือนบ้ากินอยู่บ่บม่ได้กินเจ้าหิวเข่าบ่ตอนนี้ฮะอ้าวอ้าวโรัพ่นังกระดินแต่โทรศัพท์มันนังกะต้องติ๊กกะันยจ้าคำใช่แช่บ่พากัน

เข่าว้มีเพ e ิ่นนี <sm> ่แล้เนาะสวนเพิ่นนี่แล้เนาะนงติมิกงติ๊กคอยคอกินในขนมก้อนหนึ่งนะแบนคอยหน้าก้อนนึ่งคอยกับอย่างให้คอยสิให้าล้วนีเลยเร็วเร็วเอมเม่เต้ คนมากมิตยูําเจ้าบ่คนน้อยไงยูําไผ่เน่ยเดจะมานปลาเคอยู่แต่เช้อนุงมื่นนะขามาอยู่พีนีปลาลุงมืดดีกนาะเดาบุมีดูเดยนาดูคนมาเรียงนั้นเดาหมากเด็กน้อยอยู่ได้วบ้านเดิไปยูแล้วอนเขาอนน้ำจว่านาะเือยะไบ่ย อันนั้นแท้เลยมันอูอูเด้อได้ห้าคโตพี่น้องเไยเนาะจบคลิปก่อนมันมันห่วยพน่ได้บานนี่พนกระยาตกเลยเอาก็ระได้เดินทางนะครับคำาบราณพนตกครับน้ำทางเมื่อตกบ่เออเมื่อลำหน้าได้บานนี่เมื่อบ่เมื่อบ่ดับหน้าอย่ลำเบาเมื่อบ่ เบาดีเมื่อปานหรือเปล่าเมื่อดำนานเบาบ่เบาจ้างเงินเมื่อบ่เบาสิมาเอาเมื่อบ่เมื่อพักพรพักพรเฮ็ดยังจังหวะพักพรนะเมื่อไปเล่นเมื่อพักพรอืน เด็กน้อยก็จักพูนจักพักพ่อนอันนี้เนาะอสร้างว่าดีเด้อพี่น้องเลยเนาะเตียนเข้ามาทางนี้แต่เห็นแต่น้องตุ๊กน้องอ่าอันนนั้เพิ่นพอดีอ่าพ่อน้องเต้เพิ่นนอยนึงเพิ่นกับไปพี่น้องเลยอ๋อใช่โต้หน่องน่องบอเสือได้ถ้วยถ้วยบอกว่ามีคนสัมผัสมาว่ะถ้วยใช่ มมออบอกเพิ่นเห็นผ่านเข้ามาแล้วเจ้าประจักษ์อ่านยังดทยัิดนมูอืมเลย,ยเยยเนาะพี่น้องเลยอลารเธอลายที่นั่นได้กระีได้กรับแล้วแบบนี้ได้ต้องหนาเลยเหน๋ยว,ว,ว,วมือน่าเบาเข้ามาไหม่ชื่อขนมมาหายน้องมิกไหมนอนงนี้เนาะเอาอลไร <laughs>

ครับการได้ก็ต้องกลับขอโทษขออภัยพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุกขสุขคนพี่น้องแมนคลิปนี้ก็ลำลามพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องลังคาพี่น้องเลยอันแพงชุราเซลเพิ่นห่วงหนามเพิ่นก็พอได้แต่มุงอันนี้พี่น้องเลยลังคาบ่มี่ห่วงหนามกันเนาะคลิปนี้ก็ลำลามพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอยู่ดีมีแห้งเบิร์ดสุกขสุขคนเนาะเอฟซี ทางนอกทางในหรือว่าทางต่าง,างประเทศพี่น้องคลิปนี้ก็สิไปก่อนพี่น้องเนาะมือภาเหมือนผลมาได้พี่น,อน้องขอกาวคำว่าสบายดีสบายดีไมกขูบบค,คนเนาะ